ใส่มาคือหัวขาดเด้อหัวเอาเด้อ
หก
ป้า
ครับอยู่กับลุงจิมมี่คนเดิมนะครับ
กดแล้วบ่
เดี๋ยวเราจะมาต่อยอด
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอกนะคะ
ต่อยอดกฐิน
นั่น
ต่อ
เฮ็ดเฮ็ดไอ้ต้นกฐินไปร่วมเพิ่นไปไปรวม
วัดไหนครับ
อ่าวัดวัดใดเพิ่น
อันเพนเล
วัดบ้านห้วย
ย่า
อว่าอัน
ยาง
ตอนนี้เพื่อนคุยก็หันไปหาเพื่อนเอ
กฐินสามัคคี เอา
ครูบาแหล่ครูบาแหล่
อ
คำว่าไม่เฮาติงเฮาหนิง
ไม่ใช่เพื่อนผู้คุยอยู่
ครูบาแหล่
อ๋
ครูบาแร่คือพระ
อ่าพระ
อ
อาจารย์แร่
อาจารย์
อ๋อ
อ่าพระอาจารย์แหละ
อ่า
ก็เคยไปไปทำบุญนำเพิ่นอ่าไปทำบุญนำเพิ่นเรื่อยๆบัดนี้เพิ่นก็เลยชวนบัดนี้อ่า
อ่า อ๋อ
บ่เฮ็ดกฐินอั่นไปร่วมนำเพิ่นติ
บ่
ก็เลยว่า น้องน้องสาวก็เลย น้องสาวก็เลยอ่าเอามาต้นหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตามกำลังศรัทธาขอบคุณ FC อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผม
จ้า
อ่าที่ อ่าร่วมทำบุญด้วยในวันนี้นะครับก็
จ้า
อ่าทำด้วยความศรัทธานะครับทำด้วยความศรัทธาเอาไปถวายเพิ่นปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเดะนี่
จ้าแมน
บุญกฐินน่ะ
แม่ แมน
อาบุญกฐินมีเทื่อเดียวเดะ
อ่านั่นแหละโมทนาสาธุ
อา
โมทนาสาธ
ก็
โมทนาสาธุ
ุ
ร่วมทำบุญนำมื้อนี้นะครับผม
นำ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะครับอ่าเพราะว่าย่าอาชิไม่ไม่ไปไม่ไปด้วยก็ไม่ไม่ต้องไปดูนะครับผม
อ่า จ้า
ปลาส้มปลาส้ม
แก้ให้มา
ปลาส้มอย่างงับมือลงเด้อ
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ข้อยเห็นอยู่
ข้อยก็ข้อยข้อยก็โมทนาสาธุนำเจ้า
ข้อยเห็นอยู่เอ้า ยายอันนี้ไปไทยหมา ไปจั่งใดวะไปไทยหมาไปไปลักไทยหมาไล่ไก่ข้อยแหล้ว
ป้าเบอร์หนึ่งเธอเด้อตัวนั้นน่ะเด้อตัวที่ไลเป็ดอยุตสะนั่นล่ะ
คันมื้อนี้
ตัวขาวนะ
มี
ตัวดำนะ
เอ้อเบอร์หนึ่งไลเป็ดอยู่ตะ
จ้า
แม่น
กลางนั่นเด้อมันไม่ได้ย่อมเป็ด
มันอันที่มีปลอกคอน่ะมัน
เออ
อานั่นล่ะ มันตลอดแหละนั่น
โอ้ยหมาหนวดตัวนี้กิน
มันไม่ได้ย่อมง่ายๆ
แม่ปล่อย
น้ำบ่
เด้อ
เลยแม่ปล่อยเลย ผมมีอะไรให้
บ่ บ่
อ่ะอ่ะฝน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 อันอันอยู่เพิ่นเนี่ยสองอันเด้อเด้อ
ยุบสองงานได้บ่
ต้องเอ็ดใหม่ได้เอ็ดใหม่
นี่จะมายืนครูบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ง่วงอ้ามครูบ่
ปิดปิดไปแต่ก่อนปิดไปแต่ก่อนปิด
มาแม่ ย่าย่า
พี่จะเลย
ไม่ต้องปิดหรอก
มีมีมีหมุนไปแต่ก่อน
อ่ะไป
เอา
หมุนเงินต้องมาเป็นอันนี้กัน
ขายกับของมันนี่ก็ปิดนี่ละปลาสมปลาสม
ทำยังไงนะย่านะทำยังไง
นี่แหละอ้าว
ให้ยายมายาย เออเขาจะเข่ากล่องแม่อย่าให้มันเป้มันว่างอ่ะยายยายกับว่าวที่ล่ะ
อ่ะสาธุ สาธุผู้ขาทำบุญมือขอให้บุญกุศลหนุนส่งให้ผู้ขาอันนี้ล่ะทั้ง YouTube นี่ล่ะ ให้อยู่ดีมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ลำลำรวยๆทั้งทางนี้มีไปนะ
มักหมองรวยๆนี่แหละ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงให้ห้างให้มี
อ่าอย่าเจ็บอย่า
ให้หั่ง
ให้ร่ำให้รวย
จน
ให้มี เลขท้ายที่ออกนะครับ
จ้ ธุ
วายยายอ่านเองเลยเอามันสิบังเอิญบ่นี่
ได้แล้ว
อืม
เห็นหงบ่
บ่เห็นบ่เห็นหงดอก
ยายที่อ่านเลย
อ่ะอย่าสิกับยายก็จะไปเป็นไปละ
โอ้แปดสอง
อ่านให้เทปเออสาม
เจ็ดแปดสอง
เออ
ตัว
เออ
ดังๆว้ายบังเอิญอีกแล้ว
เจ็ดแปดสอง ปาดมาสิออกอันนี้ ได้ตัวนี้แหละ
บังเอิญถูกเลขเจ้าของมักบ่
บังเอิญ
ไม่มันหลาย ๆ คนพูดแปดสอง
แปดสอง
โอ้ยอยากมีแบ่งพันได้สิใส่ตัวเทิงนี่
อิหยังก่อน
เอ้ยอยู่ในกระเป๋าหั่นล่ะแบงค์พันก็ได้
วัด วัด วัดอะไรนะ
วัดวัดยังก่อน
วัดบ้านห้วยยาง
วัด
วัดบ้านห้วย
วัดบ้านห้วย
บ้าน
ยาง
ยางตำบล
ห้วยยาง
ตำ ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยาง
อยู่ใกล้ๆ
อำเภอเมือง
อยู่ใกล้ๆที่ทำงานไอ้น้องฝนนี่แหละ
อ๋อ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
อันเข้าไปทาง
บ้าน
ซ่อง
ภูผาแดนมันบ่
ห้วยยาง
มี
ซ่อง
แม่น
มีหมายเลข
ทางเกษตรนั่นแหละ
เออเออ
เบอร์โทรวัดไหมนั่น
อันเดี๋ยวเด้อซ่องอันนั้นมันไปที่เดียวกัน
มีเลขบัญชีวัดไหม
ซ่องทางเนี้ยก็ได้
ตาตาเคยพาลุงพลป้าแตน
เลขบัญชีไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไป
ไม่มีเพราะว่าเป็น
โอ้ยเสียดายเลย
เป็นสามัคคีเป็นอันกฐิน
ไม่อันนั้น
เออ
เป็นเป็นกฐินกฐินสามัคคี
สามัคคีไปร่วมซื่อๆเนาะน่ะฝนเนาะ
จ้าไปรวมเพิ่นซื้อ
เอาเอาเน้นอีกหน่อยวัดอะไรนะบางที
อืม
FC เขาเข้าไปค้นอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ได้วัด
วัดบ้านห้วยยาง
อ่ะอ่ะ
วัดบ้านห้วยยางนะ
อ่าวัดบ้านห้วยยาง
ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ
โอ้
อ่าฮะ
ยายสมควรทำคลิปไม่ทันแล้วตอนนี้อยากถ่ายด้วย
ไม่ทันแล้ว
เขาจบแล้วยาย
จ้าจบก็เอาทีหลัง
เอาทีหลังตามมายื่นแม่จะได้
เฮาเอาไปเดินทางไปก็ได้อืม
ยายสมควรจะได้แปดนาที
อืมอยากได้ลุงจิมมี่นี่แหละ
ไปแล้วนะไปแล้ว
เอาไป
อยากได้ลุงจิมมี่นี่แหละ
ไปแล้วไปหมด
อันนี้อันนี้
เอาไป
แล้ว
ลุงจิมมี่กับยาซีเพิ่นก็มาทำบุญร่วม
จ้า
กับไอ้ น้อง
บัดที่นี่ทาทาผู้ใด
จ้า
น้าฝนเด้อพี่น้อง
บัดนี้ครับ
ถ่ายยายใสกับถ่ายยาย
เด้อ
จ้า
ตาย
เออ
พอดีนะฝนไปกัน
ไปทำบุญแต่ก่อนไอ้ยาซีก็ว่าสิไปนำติดธุระเกี่ยวข้าวบ่มีไผตากข้าวพี่
นะฝนพอดี เกี่ยวเขา
เอา
น้องเอ้ย
ย่าไม่ได้เกี่ยวข้าวหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเมื่อวานนี่
เกี่ยวเมื่อคืนเนี่ยหกทุ่มแล้วหกทุ่มมาเนี่ย
อันข่อยมาเร็วเด้อแม่แม่อันยายสิ
ฮะ
ข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งทางรถไฟ
ป้าทางรถไฟอยู่สิเลอ
นะอยู่สวนหวาย
แต่ว่า
ข่อยสิไปซื้ออันอันอันแนวแนวแนวกับดักรถไฟพร้อมเด้
เออ
บ่แม่นบ่
แล้วก็เฮาก็ท่าลุ้นกันเฮาว่า
เออ
มันสิถูกบ่ไป
อิ่มบ่ลุงจิมมี่ข้าวซ้ำน่ะเอาอีกบ่
ข่อย
อะไร
สวน
ข้าว
สวนหวายข่อยนี่มีแต่
ผมเมื่อเช้านี่ผมกินข้าวกับไข่
เอาอีก
มีแต่หั่งมันเลย
เจียวกับ
เอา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 มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ผมซื้อจะไปฝากลูกชาย
อ๋อ
ลุงจะไปพุ่นบ่
ไปรถคันเลย
ไปพุ่นบ่
เมื่อคืนนี้ก็กลับมาถึงประมาณ
บอกคุณนายตาย
สี่เอาเมื่อเมื่อวานนี่ผมเห็นรถเห็นรถเปาะเห็นรถยี่ห้อเดียวกันวิ่งไปสกลใช่ไหมนั่น
ใส่เกือบยอกสิย่างอัน นั่นอยู่บอกคุณนาย
เห็นเห็นเห็นรถลุงไหมเมื่อเมื่อวานเนี่ย
คุณนายตายมันคือเอาเกือบไปสองคู่
ป้ายทะเบียนสกลผมจำรถได้เลย
เออ
จอดอยู่ตรงไฟแดงพอ้ดี
โอ ยจะตายก็สวยเหรอวะ
เออ
อ่าววันนี้คุณนายตาย
เออเอา ไปน้ำขอยหยัดใจบ่คุ้ม
ไปรถคันเลย
คืองามแถว่าแมนดาร่าเลย
คุณนายตาย สวยแต่เออ
ไม่ก็อันเอาสะบัดผมเนี่ย
อ่า อ่ะ
เฮ้ อ
โอ้ยบ่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าตายมายืนตรงนี้ก่อนแม่เพิ่งถ่ายเนี่ยยังไม่ถึง
ลูก
มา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 โอ้
แปดเลย
อ่า
ยโอ้ยข่อยคือบ่ได้วะ
เอาครอบครัวนี่มาอยู่น้ำกันเลยไหมครอบครัวนี่มายืนน้ำกันเลย
ข่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหม
ข่อยคือบ่ได้
เอาเลย
มา
วะ
โอ้ยครับ
อะครอบครัวนี่บ่คืองามคู่คนแท้บัดนี้
เออ แล้วน้า
งามเด้
ป้า
ตายแหละสวยอ่ะ
บัดแต่แม่บัดแต่แม่ไปไปแล้วพูดแล้วซองกล้องมันจะพูดหรอวะ
โธ่
บอกการ
พูนเจ้าได้ไปหาลูกสาวเจ้าพู
คนจะงามเนี่ยต้องนับมาจากแม่จากพ่อ
อ่า
เออ
พ่อก็ต้องหล่อแม่แม่ก็ต้องสวยแต่แม่เพิ่นสวยจริงๆแม่
อ่า
มันมันต้องมาจากโก๊กมันไหมเนาะ
เออจากกกจากเงาเบิ้งเรายิ้มหน่อยดิเลย
อืม
ชอบก็ไม่แต่
แต่แม่สดใสเลยทีนี้ไม่เหมือนเดิมนะแม่ใสเลยนะ
ไม่
เนาะ
ได้คุยกับ FC เนาะยายเนาะ
อืม
คนละเก้าว่าสั่น
โอ้ถ้าขาดป้าแตนนะถ้าป้าแตนเข้ามาอีกนี่โอ้
เอ
อ่า
ย
อ
บันเทิง
ยายใสเพิ่นยังบ่ทันอาบน้ำอยู่
หมายเลขสิบเอ็ดได้แม่นบ่
เอาเลยแม่โอ้
หมายเลขสิบเอ็ดได้ทำมากัน
มันอันนั้นอยู่อาบน้ำอยู่
สิบเอ็ดเลย โอ
สิบเอ็ดกับสิบ้เอ็ดล้านพอ
แน่ จะครบแล้ว จะไปเกี่ยวข้าวแล้วนะ
อ่า
เมื่อวานก็ อุ้ยรถรถลุงออกมาแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
นั่นไงรถรถจ่อหัวออกมาแล้ว ผมจะทันไหมนี่
เออ ทันอัน
แล่นรถ
อะ
ถ้าบ่ทันก็เอารถไว้นี่
แล่นแล่น
ไปก่อนเด้อ
เออ
ไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีทุกคนช่องหน้าต่ายกกอกค่ะ
ไปก่อนเด้อพ่อเด้อ ไม่ไม่ทันเพื่อน
เนี่ยลุงจิมรีบเลยเออ
กลัวกลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทันเกี่ยวข้าว
กลัวไม่ทันเกี่ยวข้าว
ไปไหมล่ะ
อ่าไปไปไป
ลุงจิมมี่ไปฮอดแล้วเกี่ยวข้าวน้ำเขาอยู่บ่
เกี่ยวแม่ผมก็สร้างภาพก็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 ไปพ่อเรา
เพื่อนเนี่ยเขาเบิ่ง
สี่
พ่อพ่อ
เขากินเขาว
สี่โมงแรง
ขอคำคมหน่อย เราช่วยด้วยใจ
เออ
อ่า
เอาใจช่วย
เราช่วยด้วยใจ
เราเอาใจช่วย
นี่คำคมอยู่นี่
ลุงลุงลุงจิมบอกว่า
เออ
อะไรนะ เราช่วยด้วยใจอันนี้
ช่วยด้วยใจ
เออ
ช่วยด้วยใจ
เราเอาใจช่วย
เมื่อวานผมก็ไปซื้อข้าวช่วยภาษาห้าร้อย
เออ
เออ
กระสอบหนึ่งน่ะ
อ๋อ
อืม
ป้าแตนว่าวันนี้เอารถเกี่ยว
อืม
รถเกี่ยวแต่เราต้องไปเกี่ยวช่วยภาษาไปไปป้าออน
ป้าออน
อ๋อ
ของป้าออนนี่อยู่สิบสี่ไร่
ทำไมพ่อออนไม่เอารถเกี่ยวอะ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าถ้าเกี่ยวนี่มันจะเอาหินขึ้นมาแล้วเวลากินมันจะ
โอ้
แม่
เออ
เพราะ
ต้องเกี่ยวด้วยมือ
เออ หน้าหน้าหน้าเขา
บ้านแถวนั้นมี
โอ้หน้าคิริน
เป็นหินแมน
ลูกรัง
แฮหน้าคิรินแฮเออ
หน้าหินแห่
แกแต่บรรจงมากข้าวแกสวยสวยพ่อ
เชื่อไหมล่ะ
เออเออ
เออแมน
สูงสูงท่วมหัวพ่อน่ะ
อืมอืม
อืม เข้าเข้าป้าออนบ่
ถ้าหากถ้าหากไม่ล้ม
เกี่ยวสองครั้งนี่พายเซต้องไปวางก่อนอ่ะหนัก
เออ
โอ้นั่นละเข้าไทยทงเขา
ของเพื่อนอ่ะ ไปดูในคลิปน่ะหลาย ๆ คนเขาถ่ายไว้
เห็นอยู่
เข้าไทยทงเขาเป็นคืนนั้นล่ะ
ตอนนี้ยายอุ่นอยากได้พันด้วยผมอ่ะ
บ่อย่าได้ผ่านน้ำเขาบ่
เออ
เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบดู
พอไปยังบาดนี้
โอ้
ฮะ
อันนี้สิเอาไปให้เพิ่นกินเฮาก็
โอ้เอาไปเพ่น
มันมันขึ้นรถมันสิหอม
โอ้เฮากระเพ่นก่อนเพิ่น
อ๋อ
มันขึ้นรถมันสิหอมเออ
อ๋อขึ้นรถมันสิหอม ได้แล้วจ้า
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากด้วยนะคะ
ก็เลย ก็เลยไปหอบ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
หอมได้แต่เที่ยง ทุกคนก็เตรียมเตรียมของ
ให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ